สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับผมก็ได้ลงเยี่ยมบ้านผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงนะครับ แล้วก็มีปัญหาโรคหลอดเลือดสมองนะครับ ผู้ป่วยตอนนั้นนะครับ นอนติดเตียงอยู่ประมาณ หก เดือนนะครับ แต่ได้รับการดูแลที่ดีจากญาติผู้ดูแลนะครับ รวมถึงรพสตและโรงพยาบาลนะครับ ในการให้ข้อมูลการส่งเสริมภาวะสุขภาพ การกายภาพบำบัด การรับประทานยาต่อเนื่อง และได้กำลังใจที่ดี ได้รับการดูแลต่อเนื่องของญาตินะครับทำให้ผู้ป่วยสามารถฟื้น
นอนทีหลังจะเป็นสโตรกหรือว่าเส้นเลือดสมองตีบตอนนั้น
ประมาณหกเดือนเรือ
หกเดือน หกเดือนเลือดตอนนั้นนอนนอนติดเตียงเลยเหรอ
นอนที่เตียง
อ่าช่วยเหลือตัวเองได้หน่อย
ได้น้อยพี่น้องช่วยยกช่วยป่าห้องน้ำ
ครับซึ่งตอนนั้นนั้นรู้สึกปั่นปื้อมั่งหนาหนาวันนั้นที่เราได้นอนติดเตียงเนี่ยก็รู้สึกว่า
คิดว่าคงจะไม่ให้เดียว
คิดว่าคงไม่ให้แล้วซึ่งไปได้เป็นแรงผลักดันที่ให้เราได้กายภาพตัวเองอาการดีขึ้น
พี่น้องลูกหล้านช่วยเหลือเต็มที่
พี่น้องลูกหล้านช่วยเหลือซึ่งในด้านสาธารณสุขอ่ะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือว่าหมอหน้าไม่
เขาจะมาดูแลอยู่เมื่อนี้ทุกเดือน
อ่ามาดูแลมาเจาะเลือดมาวัดนำวัดความดันได้
ค่ะ
มากระตุ้นให้เราทำกายภาพ ในส่วนโรงพยาบาลเขาแนะนำกายภาพไหม
แนะนำหกเดือนเลือด
อ่าแนะนำให้ทำกายภาพอยู่จนมามาตอนนี้ปีไปได้เดินเมื่อเดี๋ยวผมอัดคลิปเมื่อตะกี้
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็แต่ก็เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเรากำลังใจดี
อืม
อ่าสุขภาพจิตดี แต่ทางนี้ทางนั้นต้องดูแลเรื่องอาหารการกินนะครับแล้วก็ปฏิบัติต่อเนื่องนะกำลังใจสุดยอดนะ
ค่ะ
โอเคนะ
โอเค
เป็นกำลังใจให้นะกดตีหนึ่งมาโอเคโอ้คนกายโม่นะโอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ